ขณะที่นักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยนะคะก็ได้ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติโดยเร็วค่ะ บรรดานักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยชุดเตรียมแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะคะซึ่งตอนนี้ฝึกซ้อมเป็นประจำอยู่ที่ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยที่ศูนย์การค้าเซียรังสิตชั้น ห้า นะคะก็ได้ออกมาให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะเมืองหาดใหญ่ที่ประสบอุทกภัยซึ่งตัวแทนทีมฟันดาบไทยก็คือวรกันศรีนวลนัทนะคะเหรียญทองประเภทเซเบอร์กีฬาซีเกมครั้งที่แล้วและต้นข้าวโพแก้วนักกีฬาหญิงเซเบอร์ขอให้ทุกคนปลอดภัยและกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติโดยเร็วนะคะรวมถึงการฟื้นฟูเมืองให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ก็ ฝากถึงพี่น้องชาวใต้นะครับ ก็ผมได้ติดตามข่าวมาเหมือนกัน ก็รู้สึกตกใจว่าแบบเป็นน้ำท่วมที่ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามร้อย ปีเลยใช่ไหมครับ ก็ ฝากให้ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ แล้วก็ไม่ว่าผู้ประสบภัย จะเป็นยังไง พี่ๆทีมกู้ภัยเขาก็ยังช่วยเหลือ เขาไปด้วยใจอาสาสมัคร ก็ ก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ แล้วก็ พี่ๆชาวใต้ พี่น้องชาวใต้ก็ขอให้ผ่าน ผ่านอุทกภัยครั้งนี้ไปได้ดี แล้วก็กลับมาฟื้นฟู เมืองหาดใหญ่ แล้วก็อีกอีกหลาย ๆ เมืองในภาคใต้ครับ ให้ให้ดียิ่งขึ้นครับ
การแข่งขันซีเกม
ก่อนอื่นหนูก็รู้สึกว่าหนูรู้สึกเอ่อรู้สึกเศร้าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ชาวหาดใหญ่เนี่ยกลับมาเอ่อใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอ่อของเสียหายต่างๆก็ขอให้มันเอ่อเขาเรียกว่ามีคนมาช่วยบรรเทาทุกข์ภัยของเราค่ะแล้วก็ขอให้กลับมาเป็นปกติได้โดยเร็ววันค่ะ
ขณะที่การแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะคะสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยจำนวน ยี่สิบสี่ คนแบ่งเป็นนักกีฬาชาย สิบสอง คนและหญิงอีก สิบสอง คนนะคะในประเภทเซเบอร์ ฟลอยและเอเป้นะคะสำหรับผู้ฝึกสอนเกาหลีใต้มี สอง คนก็คืออันซันยองประเภทเอเป้แล้วก็ปาร์คโดยองประเภทเซเบอร์ค่ะส่วนผู้ฝึกสอนชาวไทยนะคะอย่างนนทพัฒน์ปานจันทร์และผู้ช่วยทรงพลชี้กว้างก็นำทีมเก็บตัวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาตั้งแต่ต้นปีนะคะก็ได้แข่งขันรายการต่างๆทำให้มีความพร้อมในการลุ้นคว้าเหรียญทองทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมค่ะผลงานในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่แล้วนะคะที่ประเทศกัมพูชานะคะทีมฟันดาบไทยคว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองจากวรกันศรีนวลนัทหนึ่งเหรียญเงินและอีกสามเหรียญทองแดงค่ะโดยฟันดาบในซีเกมครั้งนี้นะคะชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบสอง เหรียญทองเริ่มแข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะที่ไอแลนด์ฮอลล์ที่ชั้น สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์กรุงเทพนั่นเองค่ะ